เอ้ยบรรยากาศวันนี้ก็สดชื่นเหมือนเดิมเลย ธรรมชาติสดใส นี่ก็ 85 ปีแล้วนะที่เราตั้งสถานรับเลี้ยงเจ้าหมาแมวน้อยที่น่ารักอุ้ย 85 ปีเหรอวะ โอ้โห เหลือจะเชื่อเลยเอาล่ะ วันนี้เราก็ รับเลี้ยงเจ้าหมาแมวดูซิว่ามีเจ้าหมาแมวตัวไหนที่แบบว่า ต้องการความช่วยเหลือจากเราบ้างนะ อุ้ยเท็ดดี้ so cute เท็ดดี้ โอ้โห เท็ดดี้ดูเหมือนไม่ใช่แบบเป็นแมวไร้บ้านนะ แต่ดูเหมือนว่าเขากำลังหลงทางน่ะ ต้องช่วยเท็ดดี้พาหาที่หลบภัยแล้วก็ตามหาเจ้าของแล้วล่ะ โอเค เท็ดดี้ เราจะช่วยเธอเอง จอสโอ้ so cute โอ้ so cute อีกแล้ว โอ้ตามหาเจ้าของเหรออุ้ยเดี๋ยวเบนนี่ เบนนี่แบบผอมเกิน เบนนี่แบบน่าสงสารมาก โอ้เราต้องแบบว่าดูแลเบนนี่ต้องการความรักความดูแล ความอบอุ่นแล้วก็บ้านที่ดีให้กับเบนนี่ โอเคเดี๋ยวอ๋อโอเค อยู่ในแบบว่าช่วงรับอ๋อเดี๋ยวต้องไปรับตัวแรกมาก่อน โอเค โอ้ได้เดี๋ยว โอเค เดี๋ยววันนี้เรารับเบนนี่กับน้องเท็ดดี้แล้วกันนะอุ้ยเท็ดดี้หิวมากเอามาเท็ดดี้ห้องนี้ว่างโอเคนะอุ้ยวางก่อนเท็ดดี้อุ้ยกินก่อน ไหนดูดินิสัยเป็นไงบ้างเนี่ย เป็นแบบว่าโอ้เข้ากระเด็กเลยแต่อีกนิสัยนึงไม่รู้โอเคเดี๋ยวเราต้องดูแลให้ความรักเขาก่อนนะ กินเยอะๆนะโอ้ที่นี่มีแบบเหลือเฟือโอเคเดี๋ยวช่วงกินก็ เราไป รับน้องเบนนี่อีกที เบนนี่อุ้ยมาแล้วเอาล่ะ ไหนนะเบนนี่ ฉันมารับเธอแล้วน่าสงสาร อุ้ยเป็นแมวหลงทางแบบผอมโซมาเราต้องดูแลอย่างดีว่ะ เอาแบบว่าสถานรับเลี้ยง เจ้าหมาแมวสถานสงเคราะห์หมาแมวเป็นเดิมพันฮะ เพราะเจ้าของก็คือฉันยังไงล่ะอุ้ย เบนนี่ตัวใหญ่จัง เบนนี่แบบตัวหนักจังโอ้เบนนี่มาอยู่ห้องนี้นะ โอเค เอาเบนนี่มาอยู่นี่ก่อนวางนะอุ้ยหิวเหรอ เดี๋ยวโอ้ยเดี๋ยวกลัวเหรอ อุ้ยเบนนี่แบบตื่นเบนนี่แบบโอ้หิวด้วยเนาะโอเค กินก่อนเบนนี่กินน้ำก่อน เบนนี่เดี๋ยวโอ้น่าจะตื่นตกใจเป็นแมวขี้ตื่นโอเค นี่อาหาร โอเคนะ อุ้ยดูจังเลยตัวนี้ ดูข้อมูลดียังไม่มีข้อมูลใดๆให้กินก่อนให้ความรักก่อน โอเคเดี๋ยวเราแบบว่า พาแบบว่านี่ไง เท็ดดี้อุ้ยเท็ดดี้เดี๋ยวก่อนเป็นไงเท็ดดี้อร่อยไหม โอ้เท็ดดี้แบบ ดีแล้วโอเคหมดเหรอพอไหมเนี่ยเอาอีกเปล่า นี่เติมเพิ่มเผื่อหิวเผื่อหิว กินเปล่า กินไหมไม่กินเว้ย โอเค มันลูบไล้แบบลมเล้าหน่อยสิหวี นี่อุ้ย คิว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 อุ้ยแล้วไหนไม่มีปลอกคอเลยไหนบอกเจ้าของมีเจ้าของ โอ้รัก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 โอ้ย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 รักรัวรักรัว ไหนไหนเริ่มรักยังเริ่มรักยังฮ่าฮ่าฮ่าเริ่มรักแล้วละสิเริ่มรักเราแล้วละสิ รูปเล่นรูปเล่นรูปเล่นโอ้ยแบบให้ความรักรัวเลย โอเค เอาล่ะเท็ดดี้เดี๋ยวเรามาเล่นก่อนเนาะ เดี๋ยว อุ้มดิ หลอนอีกแก เอาล่ะเท็ดดี้เท็ดดี้รู้จักเลเซอร์เปล่าเท็ดดี้ชอบวิ่งไล่ตามใช่ไหมวู้ โหเท็ดดี้วิ่งโคตรเร็วเลยวู้วู้วู้มันแมวนินจาด้วยว่ะนี่มันแมว The Flash นี่ว่ะอู้แล้วกลับลำอย่างไว เฮ้ยเจ้าเฮ้ยเจ้าเฮ้ยเอาดิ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 เท็ดดี้วิ่งตามอ่ะเอาดิเท็ดดี้เท็ดดี้วิ่งนะเท็ดดี้วิ่งนะ เอาให้เหนื่อยไปข้างนึงเท็ดดี้4 คูณ 100ไปโอ้โหเริ่มเวียนหัวเท็ดดี้ เท็ดดี้ไม่ไหวแล้วเวียนหัวแล้วเกิน โอเคเก่งมากโอ้ยขี้อ้อนด้วย อุ้ย ให้รูปตรงไหนชอบให้รูปตรงไหนตรงท้องเปล่าโอ้ยงิ้ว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 อุ้ยอุ้ย แล้วยื่นคอมาด้วยเอาล่ะเท็ดดี้ต่อไปเดี๋ยวเราจะพาเธอแบบว่าขอถ่ายรูปหน่อยนะ จะได้แบบว่าส่งให้แบบว่าคนที่เขา เผื่อเจอเจ้าของ เชะ ไม่ได้เท็ดดี้เท็ดดี้อยู่นิ่งดิ เท็ดดี้อยู่นิ่งดิ เท็ดดี้อยู่นิ่ง หันหน้ามา มาเท็ดดี้ไม่หันเลยโอ้ เท็ดดี้หันมานี่ ขอแค่นี้แหละ เอาล่ะรูปนี้แหละเด็ดดวง โอเค โปรโมทเดี๋ยวสแกนอยู่นี่ โอเคแล้วก็ตัวนี้ก็ มันมีเราถ่ายไป2ใบนี่หว่านี่ วางแบบเอียงนิดหน่อยแบบมีความ modern เอาล่ะ จดหมายเฮ้ยเช็คอีเมลโอ้น่าจะเป็นแบบว่าคนที่มารับเลี้ยงแมวเราคนก่อน ส่งข้อความมาแบบว่าสวัสดีฉันมีความสุขมากเลยกับสัตว์เลี้ยงตัวใหม่แล้วเจ้าตัวนี้ที่มาจาก shelter ของเธอนะโอ้เจ้าแมวตัวนี้คือทุกอย่างที่ฉันต้องการเลยโอ้นั่นทำให้ฉันมีความสุขมากๆเลยล่ะแล้วก็ได้โปรดรับของขวัญเล็กน้อยนะเป็น319เหรียญแมวนะเป็นโทเค็นนะสำหรับความที่คุณดูแลนะโอเค best regard จากมาร์ควิทนี่ว่ะโอเคขอบคุณมากนะ เราก็ดูแลด้วยใจแหละโอเคต่อไปก็ เจ้าเท็ดดี้น้องเท็ดดี้พาน้องเท็ดดี้โปรโมทก่อน อันไหนวะที่ผ่านแล้วอันนี้นี่รูปนี้รูปนี้เฮ้ย ลืมอีกแล้วโอเคแล้วก็สร้างเลยเฮ้ยเดี๋ยวก่อน นี่เราสร้างยัง เอา ลืมอ่านข้อความแล้วเราเขียนไว้ไงว่าไงวะน่ะโอเค เสร็จแล้วเดี๋ยวเราค่อยมาดูเราไปดูแลน้องเบนนี่ก่อน น้องเบนนี่ วู้ เบนนี่สบายดีไหม เบนนี่ น้องเพดดี้น้องเท็ดดี้อย่าพึ่งนะน้องเบนนี่หิวเหรอ อุ้ยกินหมดเลย อิ่มปะเนี่ยอิ่มเลยโอ้โหไหน รูปไร้ลมเล้าหน่อยดิโอ้ยก่อนหน้านี้กลัวสินะนี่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  โอ้ยรูปไร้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  เดี๋ยวพาไปเล่นเท็ดดี้ก่อนนะช่วงรอนี่เนี่ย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  โอเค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  น่ารักสุดๆไปเลยโอเคเอาไปเล่นด้วยกันก่อน ช่วงรอหุย น้องอือ ถุงพลาสติกอยู่ไหน เก็บอึนอน โอเคแล้วก็ใส่ถุงไปแล้ว ไงล่ะ สุดยอดเลย เท็ดดี้ไหนเบนนี่เบนนี่ไปไหน เบนนี่เดินเล่นไม่เล่นด้วยกันหรอโอ้ขอรูปไร้ลมเล้าหน่อยอุ้ยนอน น่ารักจังเลยมานี่ เล่นด้วยกันเล่นด้วยกันนี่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  นี่นี่ไม่รู้จักกันรู้จักกันหน่อยเล่นด้วยกันโอ้โห นี่ น่ารักจังเลย เอาล่ะเด็กๆได้เวลามาเล่นของเล่นแล้วล่ะ เลเซอร์มา เฮ้ย เล่นเหรอเล่นเหรอตัวเดียวเหรอ <laughs> แล้วแบบว่าเท็ดดี้ไม่เล่นแล้วเบนนี่เล่น ไล่ตามไล่ตามไล่ตามแบบมันมากไล่ตามดุเดือดมาก อุ้ยไม่ตามเหรอ นู่นไปแล้ว เบนนี่เท็ดดี้เท็ดดี้ไม่เล่นเลยโอ้โหโอ้โหเดี๋ยววิ่งแบบสุดจัด โอเคหอมปากหอมคอนะเหนื่อย <laughs> เอาล่ะเท็ดดี้เดี๋ยวยังไม่ถ่ายรูปเท็ดดี้เลยว่ะไหนๆก็ไหนๆละ เท็ดดี้เขาถ่ายรูปหน่อย เท็ดดี้เขาถ่ายรูปหน่อยปรับตั้งค่า expose ให้มันสว่างขึ้นหน่อยนะ โอเคจะได้เห็นความน่ารักของน้องเท็ดดี้โอ้ไม่ผอมแล้วเนี่ยจริงๆไม่ผอมแล้วเนี่ยตัวอย่างใหญ่เท็ดดี้หันหน้าหน่อยอุลแสงมาลดหน่อย contrast set โอเคเท็ดดี้ โอ้เท็ดดี้เดี๋ยว หันหน้ามาหน่อย เท็ดดี้เท็ดดี้เท็ดดี้ไม่หันเลยอะ เท็ดดี้ไม่หันเลย ปลุกหน่อยปลุกก่อนปลุกก่อนกดผิด อึ๊บ เดี๋ยวเท็ดดี้เท็ดดี้หันมานี้ เอ้ย โอ้โหไม่ทันไม่ทันโอเคไม่เป็นไรไม่เป็นไร ขอดูหน่อยสิ รูปไหนรูปไหนรูปนี้โอเครูปนี้ก็น่ารักอยู่เดี๋ยวเอาไปแปะก่อน เอาไปแปะ ไปดูอีกรูปนึงอีกรูปนึงน่าจะโอเคกว่าหรือเปล่า เฮ้ยเดี๋ยวแต่รูปนี้ดีกว่าว่ะเอารูปนี้แปะแล้วกันอะ รูปนี้แปะ โอเคแล้วเอารูปนี้มา แล้วก็ไปสแกน โอ้ย เรียบร้อย Pet Taken อันนี้คือเฮ้ยมารับเลี้ยงแล้วเหรอ รับเลี้ยงน้องเท็ดดี้แล้วเหรอ แล้วใครเป็นเจ้าของวะเนี่ย เดี๋ยวก่อนขอดูก่อนก็คือต้องตามหาเจ้าของคนเดิมไหมเนี่ย โอ้โหเป็นแมวที่กล้าหาญด้วยว่ะโอ้โห like a hero เฮ้ยแล้วชอบด้วยคือเราหาไม่จำเป็นต้องเป็นแบบว่าไม่จำเป็นต้องเป็นเจ้าของป่ะหรือหาคนใหม่นี่คือตรงกันเลยกล้าหาญแล้วก็อันนี้คือมารยาทดีเหรอแบบ โอ้ be have pet นะฮะพฤติกรรมแบบว่านิสัยดีว่างั้นโอเคก็ตรงอยู่นะก็ได้อยู่นะแต่เดี๋ยวขอดูอีกคนหนึ่งก่อนขอดูอีกคนหนึ่งอ้าว เดี๋ยวกด back อ๋อ โอเค คนนี้คือก็นิสัยที่อยากได้แมวก็อันนี้นิสัยที่ไม่อยากได้ก่อนไม่อยากได้ก็จะเป็นแบบว่าแมวที่กินเยอะเกินอ่ะโอ้โหน้องเขาก็กินเยอะมาธรรมดาป่ะแล้วก็คนนี้คือไม่ชอบที่แบบว่า hyper เกินกระฉับกระเฉงเกินแบบว่าแมวที่มันแบบว่า เล่นเก่งอะไรอย่างเงี้ยอาจจะแบบว่าเหนื่อยใช่ไหมอาจจะดูแลไม่ไหวแต่แมวที่อยากได้ก็คือชอบเด็กโอเคเป็นแมวที่ชอบเด็กแล้วก็ เชื่อใจมีความเชื่อใจ เชื่องว่างั้นรักมนุษย์แล้วก็ซื่อสัตย์ โอเคซื่อสัตย์ต่อเจ้าของเหรอคนนี้ก็ดีนะแต่แบบว่าชอบอีกคนนึงอ่ะไปไหนแล้วอ่ะนี่คนนี้ก็ดีนะเนี่ยโอ้โหแล้วเป็นคนขี้เหงาด้วยเอาให้คนนี้ละกันเนาะ เท็ดดี้แล้วก็มอ แล้วก็แมทไป โอเคเรียบร้อยเดี๋ยวเขาจะมารับแล้ว เดี๋ยวแล้วเรายังไม่ได้ตั้งโปรโมทเลยเจ้าเบนนี่ เจ้าเบนนี่เอารูปใส่ก่อน นี่โหจำม่ำเหลือเกินว่ะโอเคเบนนี่นะฮะเราก็จะเขียนข้อความสั้นๆว่าแบบว่าเรื่องเศร้านะที่แบบว่าเจ้าของคนก่อนได้ทิ้งไปที่บ้านร้างแล้วก็ไม่กลับมาเลยอ่ะโอ้ถ้าไม่ได้แบบเพื่อนบ้านที่ช่วยนะเจ้าแมวที่น่าสงสารตัวนี้ก็น่าจะตายเพราะขาดน้ำหรือขาดอาหาร ทุกคนก็ควรจะมีโอกาสครั้งที่2นะใช่ไหมล่ะและแน่นอนสำหรับเบนนี่ก็คงอยากจะเชื่อใจมนุษย์อีกครั้งหนึ่งอ่ะ เอ็นดูเบนนี่โอเค เดี๋ยวเรา ส่งข้อมูลไปแล้วแล้วเราก็ ไปเอาน้องเท็ดดี้ ไปให้เจ้าของก่อนเจ้าของมารับแล้วผู้ชายขี้เหงา แป๊บนึงนะ โอเค เฮ้ย อยู่ข้างนอกนี่หว่า เบนนี่ เท็ดดี้เป็นเบนนี่คนละคนหลงคนละตัวอีกแล้วเอาล่ะได้เวลาแล้วล่ะมีคนมารับแล้ว มีคนไปดูแลแล้วนะ อุ้ย เราอย่าลืมคิดถึงที่นี่นะ เท็ดดี้บ๊ายบายอ๋อถอยเขาให้ถอยจากรถโอเคบ๊ายบายนะเท็ดดี้ ไปดีมาดีนะโอเคโอ้โหไหนดูดิ ผลลัพธ์ที่ได้ก็คือแบบว่า good อะครับ good อะโอ้โห ก็โอเคมันน่าจะมีแบบ awesome ดีๆกว่านี้หน่อยนะโอเคแล้วก็เดี๋ยวเราไปดูจดหมายว่ามีคนรับเลี้ยงน้องเบนนี่หรือยัง โอ้วันนี้ดูแลแบบ2ตัวเลยว่ะเอาว่ะ เช็คอีเมลเหรอโจนาธานอุ้ย รับเมื่อกี้ได้ส่งข้อความมาเร็วจังวะโอเคจากโจนาธานนะขอบคุณสำหรับสัตว์เลี้ยงความสุขมากเลยสัตว์เลี้ยงตัวใหม่นะและนี่ก็เป็นสัตว์เลี้ยงที่มาจาก shelter ของคุณนะที่คุณให้มา นี่ก็แบบว่าตรงตามที่ฉันชอบเลยล่ะและฉันมีความสุขมากๆเลยเหมือนเดิมแล้วก็ให้ gift นะให้ของรางวัลแบบว่าเป็นเหรียญเหรียญโทเค็นสัตว์เลี้ยงนะ318โอเค318โทเค็นโอเค ขอบคุณมากแค่คุณชอบแค่คุณรักฉันก็ดีใจเอาล่ะเบนนี่มีคนรับเลี้ยงมีคนสนใจเบนนี่เหรอ ชอบไม่ชอบแมวขี้อายโอ้ไม่ชอบแมว ซนๆพี่เลนโอ้โหอะไรเนี่ย แล้วก็ซุกซน ไม่ชอบแมวซุกซนโอเคอันนี้ก็คือที่ชอบก็คือแมวที่เงียบแล้วก็ชอบเด็กแล้วก็ชอบแมวแบบว่าอวบอิ่มว่างั้น <laughs> อุ้ยตรงตามเลยเนี่ยแต่ก็เดี๋ยวโอเคขอดูอีกคนนึงก่อนอ้าวกดผิดอีกแล้วมาตินก็คืออาจจะไม่ชอบแมวที่แบบว่าalert แบบบ้าๆบอๆแต่ชอบก็คือโอเคแมวแบบว่าอ้วนท้วนสมบูรณ์แล้วก็ อะไรเนี่ย loyal ซื่อสัตย์แมวที่ซื่อสัตย์แล้วก็เป็นแมวที่ดูท่าทางสนุกตลกเหรอ โอเคอยู่นะแต่ก็ โอเคจ่ายไปเพื่อเราต้องการ ความชอบของเขาเพิ่มเติมว่าแล้วก็ดูเงื่อนไขของเขาว่าเขามีการดูแลดีไหมว่ะเอาว่ะ แล้วคนนู้นไม่ดูเลยของราฟาเอลอะอุ้ย big house บ้านใหญ่จัดเลยมีพื้นที่แน่นอน ไม่ได้เลี้ยงหมาไม่ได้เลี้ยงแมวขี้เหงา แล้วก็มี garden ด้วยฮะมีเวลา โอเคอุ๊ยกดผิดอีกแล้วกู ไหนไปดูราฟาเอลดิ อ่ะโอเคขอดูหน่อยสิ อยากรู้อ่ะคือการจะแบบว่าส่งแมวให้กับเจ้าของเราต้องแบบว่าเลือกสิ่งดีๆที่สุดให้กับน้องแมวเขาด้วยนะ เอาล่ะ เหมือนกันเลย โอเคมีหมาเหรอมีหมามีพื้นที่มีเด็กด้วย มีทางมีเวลาเยอะด้วยขอดูตรงนี้รอบนึง นี่ก็มีเวลาเยอะนะอันนี้อยู่คนเดียวด้วยเขาเหงาเพราะฉะนั้นให้มาตินดีกว่าโอเค ไปแมท เอาล่ะเดี๋ยวเจ้าของจะมารับแล้วเพราะฉะนั้น ไป โอเค วู้พาไปดูแลน้องเบนนี่ดีๆนะเบนนี่เขาจะมารับแล้วนะอุ้ยเขามาแล้ว มารับแล้วเขามารับแล้วไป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 เบนนี่ ห้ามซนนะรู้เปล่า เรียบร้อย เบนนี่ เบนนี่ bye bye เบนนี่ bye bye นะ โอ้โหความรักแบบสดชื่นทำไม55เองอะ65โอ้โห69โอ้โหกูด กูดอ่ะอุ้ย103เลยเหรอก็โอเค อ้าว อ๋อโอเคโอเคโอเคได้ point 381โอเคอาริกาโตนะ โอ้ congratulation ว่ะโอเคเอาล่ะสำหรับวันนี้เราก็ ทำหน้าที่ที่ดีนะ ได้เวลาไปพักแล้ว อย่าลืมถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์ subscribe อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะจ๊ะแล้วก็มาดูแลน้องแมวกันต่อนะรอบหน้าบ๊ายบายจุ๊บๆ